สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกาญจนาลาวัลกุลค่ะ เป็นประธานกลุ่มมัดย้อมชุมชนบ้านบ่อกวดค่ะ
สวัสดีค่ะ บุปผานวลวิจิตรเป็นหนึ่งในสมาชิกค่ะ
สวัสดีค่ะ อีฉันนางสุวรรณานนทราช เป็นสมาชิกในกลุ่มค่ะ
ได้รับ การไปฝึกอบรมค่ะ จากหน่วยงานคือกอรมนนะคะ ที่ จัดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ชุมชนค่ะ นอกจากดิฉันจะเป็นประธานของกลุ่ม OTOP นะคะ ดิฉันยังเป็นประธานของอสมของเทศบาลเทพกระษัตรีค่ะ แล้วก็เป็นประธาน สตรีค่ะ นอกจากที่เราได้ลงพื้นที่นะคะ ก็ได้เจอกับ สตรีในชุมชนนะคะ ที่ว่างงานค่ะ ทางกลุ่มก็ชักชวนนะคะ ให้เขา มาอบรมมาเรียนรู้กับกลุ่มของพวกเรานะคะ เพื่อที่จะ เสริมรายได้ให้กับครัวเรือนของเขาค่ะ พวกเราไปเที่ยวในสวนกันค่ะ ไปปิกนิกในสวน เราก็เจอต้นสะเดาเทียมนะคะ เลยมีความคิดว่าเราจะเอาเปลือกของต้นสะเดาเทียม มาต้ม เพื่อลดต้นทุน จะได้ไหม พวกเราเลยมาทดลองค่ะ ทดลองต้ม แล้วก็มัดผ้า สรุปโอเค สีออกมาโอเคมาก ครั้งแรกก็มีอุปสรรคค่ะ เราลองผิดลองถูกนะคะ เราไม่ทราบว่าเราต้องใช้เปลือกใช้แก่นไม้ หรือว่าใช้กิ่งแก่เปลือกแก่นะคะทำผ้ามัดย้อมด้วยสีธรรมชาตินะคะ เราต้อง วิเคราะห์ ลองผิดโดยการใช้ปูนบ้าง ใช้สารส้มบ้าง ที่จะให้ผ้าออกมาสีชัดขึ้น แต่หลังจากที่เราลองผิดลองถูก ตอนนี้เรา ได้ผ้ามัดย้อม ที่เราถูกใจในสีของเนื้อไม้แล้วค่ะ
หลังจากที่เราลองผิดลองถูกกันมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราได้ที่ ถูกใจกันแล้ว เราก็เลยไปชักชวน กลุ่มแม่บ้านที่ว่างงานนะคะ มาทำ ผ้า เพื่อเขาเสริมอาชีพและมีรายได้แก่ครอบครัวของเขา หลังจากที่มีแต่พ่อบ้านที่ทำรายได้ ตอนนี้เราก็เลยมีอาชีพที่เสริมเข้ามา และ รายได้เข้ามา เราภูมิใจค่ะ
ที่ทำให้พวกเราสำเร็จได้นะคะ 1. ในทีมงานของเรานะคะ มีความใฝ่รู้ มีการเปิดอบรมที่ไหน มีการจัดโครงการที่ไหน พวกเราจะไปฝึกอบรมทุกครั้ง ประการที่2นะคะ ทางกลุ่มได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐนะคะ เช่นงบประมาณที่มาให้ทางกลุ่มหรือโครงการต่างๆนะคะ ที่ให้ทางกลุ่มไปอบรม หรือให้ทางกลุ่มไปออกบูธนะคะ เพื่อให้ทุกหน่วยงานทุกพื้นที่ได้รู้จักสินค้าของพวกเราค่ะ ประการที่3นะคะ จากการที่กลุ่มได้ทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายนะคะ เช่นโรงเรียนพวกเราได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรเพื่อสอนเด็กนักเรียนนะคะ ค่าตอบแทนที่เราได้รับกลับมา มันก็จะเป็นทุนในการที่เราจะทำผ้ามัดย้อมต่อไปค่ะ
ด้านใจที่เราได้ฝึกอาชีพเสริม เกี่ยวกับผ้ามัดย้อมให้กับชุมชน สตรีที่ว่างงาน ได้มีรายได้เสริมขึ้นมาในครอบครัวณตอนนี้เขาก็ได้ไปทำผลิตภัณฑ์ของเขา แล้วเขาก็ได้ส่งมาในกลุ่มของเรา เพื่อที่จะได้จำหน่ายมีรายได้เสริมให้กับครอบครัวเขา